สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ นี่นะคะ FC จากไหนมาเนาะนี่ เราไปดูนะคะ FC จากไหนมา ตัวพัสดุเหรอ
ครับ
โอ้ของใครคะ
มันเป็นภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกครับแม่
อ๋อโทรบอกขึ้นแล้วบอก
ครับผมบอกแล้วไว้มากกับแม่
โอเคจ้ะพัสดุ นะคะ
ก็โทรหาไงให้จุดให้ย่าที่จุดธูปบอกปู่ไง บอกว่าให้แบบว่าให้ลุงได้ประกันตัวแบบไม่ต้องมี
อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะแม่
ย่าชิดมาให้อาย่าที่
อืม
อธิษฐานอีกรอบนึงก็ได้
เดี๋ยวให้ย่าชี้ไปไหนอ่ะ
ย่าชีขึ้นข้างบน
อ๋อเหรอ
แต่ย่าชีก็จุดแล้วนะ
จุดแล้วเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรเราก็ช่วย
เออจุด
อืม
ของขวัญ
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
อืม ธูปอะไรจุดเรียบร้อย
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
กกอกนะคะ วันนี้ก็เป็นคนดัง
สวัสดีนะคะอยู่กับช่อง ปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ ไม่รู้ย่าจะทำอะไร
อาจจะเป็นคน
ชวนมาทำอะไรก็ไม่รู้
ดังค่ะ
มาดูก่อน
ส่วนเจ้ามาเป็นคนดัง คนดังนั่งเคลียร์
ดู ระ
พอดีไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้น้องน้ำมนต์เห็นเขาขายอัน
ดับมืออาชีพดูก่อไฟแป๊บเดียว
จ้ะเห็นเขาขายอัน หมักทั่วดิน
เนี่ย
เห็นเขาขายหมักทั่วดินอยู่ทาง
ถุงเท่าไหร่นะ
ถุงละ20 บาท
โอ้โห
คอยแล้วว่ามันถูกเนาะ20 บาทเนาะถูก กินกับเจ้าอิ่มแล้วได้นี่
ใช่ อืม
ก่อนแล้วเลยซื้อซอยข้าเจ้า
เขาขายตรงไหน
ขายนี่แหละตรง
เดี๋ยว
ทางนั่นแหละ
ดูที่เนี่ย
ก็เราอ้าพ่อซื้ออยู่20 บาทเขาก็เลยเอามา
อยู่ที่ไหนก็ เป็นครัวที่นั่น
แม่นถ้าไปเทสขั้วสัญจร
ครัวสัญจร
กินอันหมักถั่วดินล่อเพื่อน
โอ้ ย ครัวสัญจรเกิดขึ้นอีกแล้ว
ๆรอเพื่อนๆกลับมาเนาะ ไปซื้ออกไก่ให้น้องน้ำมนต์กับ
ต้มถั่วสุกแล้วก็เอาไก่เรามาย่างด้วย เรามีไก่ย่างอยู่
มา ย่างเอามาเลย
เราก็จะย่างไก่กินด้วย
ล้างก่อน ไปล้างก่อน
ย่าก็ใจร้อนนะคะ
ใส่เกลือไหม ใส่เกลือบ่
ย่าก็ใจร้อนใจเย็นๆ
ใส่เกลือด้วยใช่ไหม
ย่าก็จะชวนกินส้มตำอีก
รอสักครู่ เดี๋ยวค่อยซื้ออันนี้มาสู้จะกินอีก
อะไรซื้อหยัง โอ้ย นะ หา ของบ้านนอกมาสู่กินอีกแล้ว
ครับ
โอ้ย
นี่ ก็เห็นยายขายอีกอันนี้ก็ได้
เออ
เขาว่า ข้าวหลาม
ถั่วก็ไปมุดเอาในใต้ดินมาให้กิน แล้วอันนี้ก็เอาดูดิกว่าจะได้กินนะลำบากลำบน
<laughs> อืมอยากให้ได้กิน
พาเรากินแต่ของบ้านนอกบ้านนอก
<laughs> เจ้าไปอยู่กรุงเทพโดนแล้ว
โอ้
ค่อยจะพาเจ้ากินของบ้านนอก
โอ้ พิซซ่า
<laughs> พิซซ่าไม่มี
พิซซ่าไม่มี โอ้โห
ก็จะพาเจ้ากินของบ้านนอกเลย
เราก็อยากกินไก่ KFC อย่างเงี้ย
อ่า
เออนะให้เรามากินปลาขลามเงี้ย <laughs> โอ้ยบ้านนอกบ้านนอก
บ้านนอก
<laughs>
แต่รอให้ต้มนี้สุกแล้วค่อย เราเอามาอยู่ด้านนอกเนาะ
อ่ะ คุณอิสระมากับใครล่ะยะ
มากับ คุณเพชรอะไรนะ สมัย
คุณพิสมัย
คุณสมัยคุณ
คุณสมัย
สมัย สมัย
คุณสมัยที่เอาของมาฝากนะใช่ไหม
ไม่แม่วันนั่นนะ อันนี้ต่างหาก
ใช่ไหม ที่เอาของมาฝากนะคือแม่วัน
ไม่ก็ อืม แม่วัน
ที่อีกคนหนึ่งคือคุณสมัยบ่
ค่ะ คุณสมัยแล้วก็ แม่วันวันอะไรนะวันแม่ไม่ใช่แม่วันธนาแม่วันนี่แหละ ว่าแม่วันแม่วัน
นั่นแหละ ก็เมื่อกี้แล้วก็บอกว่าแม่วัน
วันจะช่วย อย่าแม่วัน เดี๋ยวอ้าว
สวัสดีนะคะมาดูย่าชินะคะ
รับโทรศัพท์ทั้งวันค่ะพอดี FC เป็นห่วงลุงก็เลย
รับโทรศัพท์ทั้งวันสายแทบไหม้
จ้ะก็เป็นห่วงลุง
นี่ไอที่เพิ่มเพื่อนเมื่อวานเนี่ย
ยัง บ่มายังบ่มาจ้ะ
ที่เพิ่มเพื่อนเมื่อวานนี้เป็นไงวันนี้ได้ใช้งานใช่ไหม
ใช่ ยังไม่มาค่ะวันนี้ไม่ประกัน
นี่นะคะ
วันนี้ก็ประกันไม่ทัน จ้ะ
เมื่อวานนี้เพิ่มเพื่อนให้นะคะ
ประกันอยู่
วันนี้ใช้งานทั้งวันนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาค่ะ
เพื่อนโทรมาทั้งวัน <laughs> ไม่ได้หยุดได้หย่อน สายแทบไหม้นะคะ FC
จ้ะจ้ะแม่ มีต้นลาว วันโทรหาจะไม่ได้รับ เพราะว่าค้างสายเยอะ
<laughs> ดู
อืม
ดู
ก็เลยไม่ได้โทร
แล้วรู้จักเขาบ้างไหมน่ะ
ก็รู้อยู่
ฮะ
สวยกว่าเดิมยายอุไรวัน
เหรอ ไม่ FC คนอื่นนะพอรู้ไหมหรือว่าคนเดิมๆที่โทรมา
เขาก็ยังว่าอ้าวยายอุไรวันโทรหา
<laughs>
โอ้ยสงสารลุงเนาะแต่ละคนก็สงสารลุง เลย
ก็สงสารก็ทำไงได้แล้ว
อืม
เราก็คิดในแง่ดีนั่นแหละ
อืม
ก็ไม่ใช่แต่เรา
เนาะ
ใช่ไหม
เราพูดไปก็ร้องไห้ไป FC ก็ให้ไป
เออ มันก็จะไงล่ะ
ไปเบิ่งดูมันพอกินแล้วบ่ยายอุไรวัน
ก็ ไม่ใช่แต่เรา คนอื่นเขาก็เป็นเหมือนกัน
ไปเบิ่ง
<laughs> อย่า
ไปส่องเลยต่อคลิปเจ้าน่ะไปส่อง
อย่า อย่าอย่า อืม มันจะสุกเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอ
จักแล้วดังไฟเขา ไปเอาไก่เจ้ามาปิ้ง
เออ มันสุกก่อนไม่ยากหรอก เดี๋ยวค่อยย่างไก่นะ เนี่ยนะคะ FC ต้มถั่วดิน ย่างไก่ก่อนนะคะ FC ย่างไก่ก่อน ดูสิ กินได้ไหม นี่นะคะ ก็ย่างไส้กรอก ไส้กรอกหมู นี่ก็หมู ย่าว่าไม้ละ5 บาท โอ้ย
ไม้เท่าไหร่นั่นน่ะ ไม้ละ5 บาท
ไม้ละ5 บาท
แซ่บอยู่ไหน
ไม้ละ5 บาทก็ไม่มีปัญญาจะกิน
เฮ็ดหยัง
มันนี่แหละ มันยังอยู่นี่แหละ <laughs> ไม่มีปัญญาจะกินนะ5 บาทเนี่ย โอ้ยเนาะ
เราอยู่
โอ้โหโอ้ย
สองคนกับเราต้องกินแบบนี้
ยาก็ตักเลยนะคะ
แต่น้องน้ำมนต์ก็กินอกไก่กับก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว เราก็กินนี่แหละ
เราก็กินนี่ใช่ไหม
ใช่
กินมังมั่งไม่มังมั่งเลยนะ
อืมมังบ้างไม่มังบ้าง
<laughs> อยู่กับย่า
<laughs> เสือภาษาก็กลับไปแล้ว
นึกว่าภาษาจะอยู่ด้วยนะ
อืม
ภาษาไม่อยู่
เพิ่นมีธุระเพิ่นว่าสิมาตอนบ่ายไม่ได้ตอนบ่ายไม่ได้มา
อืม นี่เลย กินไก่นี่เลยเรา
ปิ้งไก่
กินโล
เมื่อเช้านี่ซื้อปิ้งไก่ออกมาบ่
ไม่ซื้อตั้งแต่เมื่อวาน แต่ทีนี้มัน
บ่
เยอะ
กินบ่ลง
กับข้าวเมื่อวานนี้ไง
อ๋อ
ข้าวเมื่อวานมันเยอะก็เลยไม่ได้กิน เลยเอามาอุ่นวันนี้
กินกัน
อ่ะมาดูย่ากินถั่ว
อืม
วันนี้พากันกินถั่วย่าบอกว่าตำส้มตำไหมมันไม่มีใครตำให้กิน น้องฟางก็ไม่อยู่
นะคะ
ไม่มีใครตำ
ภาษาก็ไม่อยู่
ภาษาก็ไม่อยู่
อืม ก็เลยไม่มีกิน
ก็เลยไม่ตำ เดี๋ยวพาย่าพากิน
ถั่ว
ถั่ว
<laughs>
กินได้อยู่ใช่ไหม
อืมมันกินอันนี้กินไม่ได้ เพราะมันดอกมันเป็นมักเขามัก
เหรอ
อันนี้นะอืม
กินไม่ได้ใช่ไหม
แมนเขามักเด้
เออ
เขามัก
อันนี้อะไรอ่ะไม่รู้ คืออะไรย่า อุ้ย
โอ้
กินได้ไหมยะ
ได้อันนี้ได้ได้
เอากินได้เอากิน
อืม
ได้ก็กิน
อันนี้คือผัดไทยใช่ไหม
ใช่
อืม
ผัดไทย อ่ะ ย่าจะกินก็ใช้ตะเกียบนี่นะ
มาพี่น้อง
นี่ฉันก็เอาอันนี้กิน
มาพี่น้อง
นี่ไง
มาเริ่มมาเริ่ม
กินเลยย่า
กับข้าวคนเฝ้านา
กินเลย โอ้ย อ้วนแล้วบัดนี้
อืม อร่อยจ้า
สปอตไฟอยู่ไหนไม่รู้
กินมาตะเคียวกินไม่เป็นบัดนี้ เฮ้ชาซ่าย ค่อยค่อยงี้มาตะเคียวไม่เป็น
ย่ากินเลยนะผัดไทยนะ
อืม อืม
เดี๋ยวฉันจะกินไก่ย่างกับข้าวเหนียวก็ได้
อืมอืม
ย่ากินเลย ย่ากินให้หมดเลย
อ้าวไม่หมดเยอะขนาดนี้
กินเลย
อืม
กินให้หมด เดี๋ยวมีไก่อยู่
มากินนั่งกินน้ำเดียว
ย่ากินไก่ได้ไหมล่ะ
อืมเนาะเฮ้
ฮะกินไม่ได้
ฮะ กินได้กินโลดก็กินหมูก็ยามันหมด
กินเลยนะผัดนะ
อืม จ้า
กินโลดกินโลด นี่ กินเลยยังไง
อืม
นี่ กินโลดนี่ นี่ไง เออ
อืม
กินเข้าไป มันจะแซ่บ
อันนี้มันคือผัดไทยแมนอยู่ว่ะ
เออผัดไทยแหละย่ากินเลย
โอ้เป็นอันนี้นะผัดไทยอ่ะ
กินให้หมดเลย